มาเริ่มกันเลยเธอ
มาข่าวแรกเป็นเรื่องของนิกกี้ณฉัตร
จริง
คุณผู้ชมเมื่อวานน่ะ ถ้าพูดถึงเนี่ยนิกกี้เนี่ยเขา ก็โสดตอนนี้โสดเป็นหนุ่มฮอตแซ่บนะ
ก็หลังเอาจริงๆก็เรียกว่าหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กันแล้วทั้งนิกกี้กับก้อยอ่ะออกมาประกาศชัดเจนเลยว่าโอเคจบแล้วเราไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วลดสถานะเหลือแค่พี่น้อง
2-3 เดือนก่อนเนาะที่เป็นข่าวแบบตามกันนะ
ใช่ที่เป็นข่าวกันมาแล้วแต่คนก็บอกว่าต้นเหตุอะตอนนั้นคนก็โยงไปไงว่าเออเพราะว่านิกกี้หรือเปล่าด้วยลักษณะของนิกกี้ที่เป็นคนแบบอาจจะ friendly ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยจนบางทีก็เป็นแบบเอ้ยต้นเหตุหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ทั้งคู่ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่
ทุกวันนี้นะถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้วเนาะทั้งคู่ก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันอยู่ที่สำคัญเนี่ยยังผลัดกันเลี้ยงน้องนี่เจ้าตัวนี้
อืม นี่ไงเจ้าอะไรนะ
น่ารัก
น่ารักมากเลยไนล่าไนล่าก็คือบอกว่าเป็นคือตอนเนี้ยเขาเรียกว่าเหมือนเป็นลูก
โซ่ทองคล้องใจเหรอ
เขายกให้เหมือนเป็นลูกเออโซ่ทองของทั้งคู่คือว่าก็สลับกันเลี้ยงไปเลี้ยงมาใครว่างก็เอาไปเลี้ยงก่อนอะไรอย่างนี้ไง
ที่สำคัญแล้ววันเกิดก้อยที่ผ่านมานิกกี้ก็ยังโพสต์อวยพรอยู่
ปกติเลย
ปกติไหม เนี่ย happy birthday รักน้องเสมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดเนี่ยที่เราเห็นกันเนาะตามข่าว
อืม อืม ใช่ไง
แต่เมื่อวานเอางี้ดีกว่าเมื่อวานอันเนี้ยเข้าเรื่องเลย
อ่ะ ตำนานนี้เขาเรียกว่าอะไรตำนานสตอรี่ส้ม
story ส้ม
เออ
อยู่ดีๆก็โพสต์ฟาดใครไม่รู้นี่เป็นแบบตัวหนังสือสีขาวๆแล้วก็มีแบบพื้นหลังสีส้มแบบ
อ่า
เนี่ยเบื่อพวกมีแฟนแล้วแล้วไม่เปิดตัวแล้วยังไปจีบคนอื่นน่ะ
เดี๋ยวนะ ตายแล้วมันก็ประโยคมันไม่ได้ยาวมากแต่ว่าก็คือเฮ้ย
ยังไง
ก็แอบจุกอยู่นะแอบจุกอยู่นะ
โพสต์แป๊บเดียวคุณผู้ชมแป๊บเดียวแล้วก็ลบทิ้งไปที่สำคัญเจ๊มอยมัน
เออ
save ได้
อ่ะเจ๊อีกแล้วเหรอ
จะไปดูสิเขาบอกว่าเจ๊มอย save ได้
ว้าย เจ๊ วันวันเนี่ยเจ๊ทำอะไรเนี่ยหลับนอนมั้งหรือเปล่าถามหน่อย เออ
ชาวเน็ตก็เข้ามาบอกเข้ามาคอมเมนต์เนาะจากเนี่ยไอ้ดิบโคมเนี่ยบอกว่าเนี่ยเอาวันๆเอาแต่เรื่องตัวเองก่อนไหมทำไมมีแต่เรื่องคนอื่นเห็นไหมนิกกี้เดือดแทนก้อยหรือเปล่านี่
จริง อ่า อ่าคือคอมเมนต์เลยต้องบอกว่าคือนิกกี้อาจจะต้องโดนนิดนึงอาจจะ
ว่าแต่เขาอีเนาเป็นเองเนี่ยโอ้ยคน
อาจจะทัวร์มานิดเพราะว่าเอาจริงๆเถอะนิกกี้อะคือเหมือนมีแผลอยู่เหมือนมีแผลอยู่แล้วมันยัง
เนี่ย
แผลยังไม่หายสนิทไงคนก็เลยเข้ามาเนี่ยบอกเบื่อมากเลยพวกมีแฟนแต่ยังไม่ยังไป
เบื่อ
friendly
เบื่อเพื่อเตแล้วไม่ให้เกียรติเนี่ยอุ้ยนี่ทัวร์ลงนิกกี้เยอะนะ
เออ อุ้ย คนนี้เยอะนะคนคือคิดว่าคนอ่ะเข้าใจผิด
บอกตัวเองเหรออ่ะทีนี้
เออ
ก็มีโพสต์มาว่าไม่ใช่
ยังไง
เจ๊มอยก็โพสต์นะผมไปเข้าไปดูนะแล้วมีคนวงในบอกมีวงในบอกว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองแค่เดือดแทนเพื่อนเท่านั้นจ้า
อ่า อ่า อ๋อ
อ๋อและที่สำคัญสักแบบ เมื่อ พักหนึ่งอ่ะพี่ตุ๊กกี้เขาก็พูด พี่
เอาพี่ตุ๊กกี้เขาสนิทกับนิกกี้ไง
เขาสนิทกับนิกกี้พี่ตุ๊กกี้เขาก็พูดในรายการหนึ่
เออ
งบอกว่า ก็โทรเหมือนโทรไปถามเนี่ยคนโทรมาถามพี่นิตุ๊กกี้น่ามาอะไรเงี้ยในรายการนั้นนะรายการนั้นนะบอกว่า
เออ มันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
โพสต์ฟาดแทนเพื่อนไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลยจ้าอย่าไปสนใจไม่ใช่
อืม อ๋อ
เขาบอกว่าไม่ใช่ไง
แต่
แต่
แต่ฉันเดี๋ยวก่อนฉันเนี่ยงงมากเลยนาตาชาเมืองไทยเนี่ย นาตาชาโซเชียลนาตาชาโซเชียลเนี่ย
เดี๋ยวเอางี้พอนิกกี้โพสใช่ไหมก็มีอีกคนหนึ่งที่โพสลักษณะคล้ายๆใกล้ๆกัน
อืม คลุมเครือ
คลุมเครือนั่นก็คือสาวโฟ
อ่าโฟสกลรัตน์
โฟก็โพสเหมือนกันโฟสกลรัตน์ก็โพสนี่สาวโฟนี่ก็โสดเหมือนกันนะ
อืม ใช่เขาก็เนี่ยแก๊งเขาอะแก๊งเขาที่เออเขาทำรายการด้วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยอืม
แก๊งเขา ก็เป็นโพสเหมือนแชร์ story เนี่ยนี่พูดถึงความซื่อสัตย์จะอ่านให้ฟัง
เออ
นะมันมีประโยคที่เจ็บๆเยอะมากเลยในคำแค่นี้ถ้าวันหนึ่งต้องใช้ชีวิตคู่กับใครอยากอยู่กับคนที่เขาถนอมความรู้สึกเราคนที่เราไม่ต้องคิดกังวลว่าเขาจะอยู่ไหนจะทำอะไรกับใครคนที่เรามั่นใจว่าต่อไปเขาไปเจอใครอีกมากมายหลายคนก็ไม่มีอะไรให้เราต้องห่วงเพราะเขาสร้างความมั่นใจให้กับเราไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังเขาจะฟังดีนะไม่ทรยศความรู้สึกเรา
จริง ว้าย
ว้าย
เธอประโยคสุดท้ายอะ
จะ
วงเล็บเลย จะไม่ทรยศความรู้สึกเรา แต่อันนี้คล้ายๆเป็นแบบคล้ายๆเหมือนเป็นบทความหนึ่งที่เหมือนเอามาโพสต์อะคือเขาไม่ได้พิมพ์เองอะ
ไม่แต่โพสสองโพสเนี่ยมันใกล้กัน
เออคนก็โยงเขาเรียกว่านาตาชา
อ่ะ
เราให้นาตาชาดีกว่าเธอ
ทีนี้คุณผู้ชมเราที่เราจะเล่าจะเป็นเรื่องนี้
อืม
ระหว่างนิกกี้โพสกับโฟโพสเนี่ย
อืม
เอ๊ะตอนแรกก็ดูเหมือนไม่พี่ก็หลายคนก็ออกมาตอบว่าไม่น่ามีอะไรใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเรากำลังจะไปสืบเพราะว่ามันเกิดแฮชแท็กขึ้นในทวิตเตอร์
ไม่มีอะไรหรอก ไปตามจากแฮชแท็กไง
แฮชแท็กในทวิตเตอร์ซึ่งร้อนระอุมากๆเป็นทวิตเตอร์แฮชแท็กนิกกี้ก้อย
เออ อืม
ซึ่งเชื่อว่านิกกี้โพสและโฟโพสเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน
เขาจับมา เขาจับมาประติดประต่อ
โซเชียลชาวโซเชียลเก่งไหม
เออเครื่องเชื่อมก็คือเชื่อมทำงานหนักมาก ก็คือเชื่อมกันเข้ามาว่า เฮ้ยที่นิกกี้โพสต์เนี่ย
เนี่ยเห็นไหมมัน
โยงมาถึงโฟหรือเปล่าที่โฟก็โพสต์อย่างนี้
อ่ะทีนี้มันเกิดทีนี้เราก็ไล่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 ปุ๊บอย่างงี้มันเชื่อมโยงกันยังไงจะเล่าให้ฟัง
เออ อ่ะ อ่ะเธอลองอธิบายนะ
<laughs> ฟังนะครับมีโฟเป็นโพสใช่ไหมทีเนี้ยโฟแล้วก็จะเกิดตัวละครขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือเกสพล
หนุ่ม อ่าหนุ่มเกตหน่อย
เกสพล
เออเออ
คือโฟกับเกสพลเนี่ยเหมือนแบบเขาแบบรู้จักมักจีกันมาพักนึง
เคยเล่นซีรีส์ด้วยกันเคยทำงานด้วยกันคนก็เลยอาจ
ใช่หลายคนก็จับจิ้น
จับจิ้นเพราะว่าช่วงนั้นโฟโสดใหม่ๆไง
ใช่ไหม
เขาก็จะบอกว่าพอโสดใหม่ๆเนื้อมันจะหอมนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยมาจับจิ้นเอ้ยเคมีคู่นี้มันลงตัวนะมันดูดีนะ
แต่ฟังดีๆนะตอนนี้ชาวเน็ตชาวทวิตเตอร์ไปส่องแล้วบอกว่า
เออ อ่ะ
โฟลบรูปที่โพสต์กับเกรซพลทั้งหมดและที่สำคัญฟังดีๆนะบล็อก IG เกรซด้วย
unfollow เลยเหรอ
บล็อกเธอ unfollow บล็อกด้วย
แล้วคือยังไงอะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นหรือเขาซ่อนหรือเปล่าเขาแบบเอออาจจะเคลียร์ภาพ
เพราะตอนนี้เพ
อ๋อคนอืม
ราะงี้
คือตอนเนี้ยเหรอคือตอนนี้บอกเลยว่าคือเกิดพออย่างนี้เสร็จแล้วเกตมันเกิดจากที่ว่าเกตอะ ไปสนิทกับคนนี้หรือเปล่า
สนิทกับก้อยเขาว่าเกสมาสนิทกับก้อยสาเหตุคืองี้คุณผู้ชมมันจะมีภาพภาพหนึ่งเป็นภาพที่เหมือนไปเลี้ยงปิดกล้อง
เออ ปิดกล้องไปเลี้ยงฉลองกันอะไรอย่างงี้
แล้วมีคนเห็น มีหมวกอะเหมือนกัน
เออ
ระหว่าง ก้อย กับเกสอะเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นมาให้ดูจะ
อ่ะ เขาก็
เขา
อ่ะ
<laughs>
โอเค เดี๋ยวมีเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวมีไม่เป็นไรมันจะ
ก็คือมีเอาใส่หมวกเหมือนกันคนก็เลยไปจับผิดว่าอ้าว
ใช่
ยังไงคู่นี้เขายังไง
เขายังไงกัน
มันสลับกันเหรออะไรอย่างนี้
ทวิตเตอร์ก็เลยปั่นโยงไปมั่วซั่วเลยว่าเกสกับโฟอ่ะกิ๊กกันแล้วเลิกกันแล้วเกสก็มาคบกับก้อยมีแค่นี้เลย
อ่ะ story เรื่องเลยก็คือ
หมายฟังแล้วมันจะดูงงๆนะ
อ่ะ story เรื่องเลย นิกกี้โพสเนี่ย
เออ
เดือดแทนโฟ
อันนี้ทางทวิตเตอร์นะ
อันนี้ทวิตเตอร์ไม่เกี่ยวกับพวกฉันนะฉันไล่ให้ฟังเฉยๆนิกกี้โพสเพื่อเดือดแทนโฟเพราะว่าโฟเนี่ยอาจจะไป
อ่ะ <laughs> กุ๊กกิ๊ก
เห็นว่าเกต
มาจีบ
ไปกุ๊กกิ๊กกับก้อย
ด้วย
ซึ่งก้อยเนี่ยเป็นอดีตของนิกกี้
กุ๊กกิ๊กกี้
แล้วซึ่งเกตเนี่ยเป็นอดีตของโฟอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ อันนี้ทวิตเตอร์นะ
อันนี้ทวิตเตอร์นะ
ไม่เกี่ยวกับเรา
แต่ว่า นี่
เธอไปอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวน้องค่อยๆขึ้นมาเดี๋ยวค่อยๆขึ้นมาให้จะเห็น
จริงๆก็คือแบบว่าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะต่อมาจากนั้นใช่ไหมมันมีคนไปเม้นใน IG ซึ่ง IG ของไนล่าของน้องหมาเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็น IG รวมอะเป็น IG รวมของนิกกี้กับก้อยไว้เอาอัปเดตน้องหมากันนู่นนี่นั่นพูดแซวกันอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไม่รู้เขาลือกันว่าแม่
แม่
เนี่ยก็คือแม่ก้อยนี่แหละแม่นี่แหละ
ก็ แม่ ถ่ายซีรีส์จนได้แฟน
ถ่ายซีรีส์ ได้
เลยเลิก
จนได้แฟนใหม่เลยเลิกกับพ่อไนล่าไม่รู้จริงหรือมั่วนี่ไง
ชี้เป้าอีกแล้วนะ
ผีเป้านี่อันนี้
เธอ ทีมงานเอาสีฟ้าๆนั่นออกสิฉันจะอยากรู้ว่าหน้าเป็นใคร เธอไปชี้เป้าเขาเฉยเลย
นี่อันนี้พูดก่อนนะว่าในทวิตเตอร์เราไปสืบในทวิตเตอร์
อันนี้ในทวิตเตอร์ คนก็ไปคอมเมนต์กันนู่นนี่นั่นปั่นกันไปเลย
แล้วก้อยอ่ะก็มาตอบก็ตอบเหมือนเอาในใจคิดว่านะน่าจะเป็นก้อยเอาใน IG ไนล่ามาตอบ ถ้าจะพิมพ์เพื่อถามจะตอบให้ค่ะ
จริง
ตอบตอนคบกับพี่นิกกี้ไม่เคยมีคนอื่นรู้จักคำว่าให้เกียรติแฟนซึ่งดู จะเป็นคำที่คุณไม่รู้จักไปเรียนรู้คำนี้บ้างนะคะ
โอ้ย
แต่ถ้าพิมพ์เพื่อแซะขออนุญาตแซะคืนไม่รู้เรื่องแล้วอย่ามาเสลอ
ว้าย
พิมพ์แถวนี้นี่ IG ไนล่าอยากพิมพ์ไปพิมพ์ที่เอิญ
เธอฉันสะดุดคำเมื่อกี้มาก
คำว่า
สโล
ไม่รู้อย่ามาพูด
คือก็คือสเลอก็คือแบบว่า เนาะโอ้ตายแล้วเธอก็อันเนี้ย ตอนเนี้ยคนมันโยงกันไปหลายหลายภาคส่วนมาก
ใช่
จนเรียกว่า เรื่องราวอ่ะมันจะไปจบที่ใคร
ไม่รู้ว่าจะไปจบที่ใคร
ต้นเรื่องมันมาจากใครและต้นเรื่องมันคืออะไรตอนเนี้ย
ไม่แต่นี้นิกกี้เขาก็โสดไงเขาก็บอกไปแล้วอันเนี้ยเขาตอบแล้วไงว่า
ก็โซแต่ ใช่
ไม่เกี่ยวกับใครไม่เกี่ยวกับเพื่อนเขา
เอออาจจะเพื่อนเขาคนนึงก็ได้นิกกี้เพื่อนเยอะ
พี่กี้ก็ออกมายืนยันในการ เออไม่แต่ฉันถามจริงๆนิกกี้เคยตอบเรื่องก้อยไหมเขาเคยตอบนี่เนี่ยวันนี้นี่เขาตอบว่า
ตอบเนี่ยฉันยืนอยู่ข้างๆน่ะ
เขาตอบว่าอะไร
นางก็ตอบว่าโอเค จบสถานะแฟนกันจริงเป็นพี่น้องแบบที่ดีต่อกันอ่ะก็ยังห่วงใยนู่นนี่กันและตัวนิกกี้อ่ะพูดย้ำเลยนะ
ว่า
ผมยัง move on ไม่ได้
เนี่ย
ผมยัง move on ไม่ได้แต่ ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะหมายถึงว่าถ้าทางก้อยจะมีใคร ก็แต่ก็คืออยากให้มีคนที่แบบสามารถดูแลได้สามารถแบบว่าเออเขาเรียกว่าเป็นห่วงเป็นใยกันได้
เออ ไม่ เรารู้สึกว่านิกกี้อะพอโพสต์อะไรหรืออะไรสักนิดหน่อยอะคนก็เข้าไปแบบไปว่าเขาด้วยลุคเขาที่เขาแบบเขาดู
คนอ่ะเออใช่เพราะว่ากลาย
friendly เกินไปหรือเปล่า
friendly แล้วเหมือนนิกกี้จะมีแผลไว้แผลเก่าอ่ะมันยังไม่สนิทคนมันก็เลยไปพอปั๊บปุ๊บมันก็จะไปขุดไอ้แผลเก่าอ่ะขึ้นมาพูดอีก
แผลเยอะเออ อ่า
นี่ไง
ซึ่งสรุปว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นนิกกี้โพสต์หรือโฟโพสต์เนี่ยก็คือในทวิตเตอร์เขาว่ากันว่าอย่างนี้ก็เดี๋ยวรอเจ้าตัวออกมาตอบแล้วกันเนาะเธอจะไปเจอเขาหรือเปล่า
อืม เดี๋ยวจะไปเจอเดี๋ยวน่าจำได้ไม่น่าจะมีโอกาสเจอกันอยู่แต่ว่า ความจริงเป็นยังไงเดี๋ยวรอทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่าไม่อยากการันตีเพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลจากชาวเน็ต
ในทวิตเตอร์ไป search ดูได้
ใช่มันเป็นช่องนู้นจาก
ไม่ตอนแรกเราไปเข้าไปดูจะงงๆก็จะงงๆอะไรวะอะไรวะอะไรวะเนี่ย
นาตาซาโซเชียล คือแฮชแท็กมันขึ้นไงก็เลยเข้าไปดูว่าทำไมอยู่ๆแฮชแท็กมันขึ้น
ขึ้น อืม
อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ รอเขามาชี้แจงเองจบเลยแล้วมันจะชัดเจนที่สุดเพราะว่าน้ำพริกไม่สามารถการันตีได้นะจ๊ะ น้ำพริกกลัว
อ่า มาจบเรื่องนี้
ถือว่าเคลียร์นะนิกกี้
มาเคลียร์
นิกกี้ก้อยโฟเกต อุ้ยสี่สาวเหรอ
สี่สาวสี่สาวอะไร
เอ้ยสี่สองสาวสองสาวสองหนุ่มเอออ่ะถือว่าก็
สองหนุ่มสองสาวสองหนุ่ม รอทั้งคู่มาตอบแหละ
รอทั้งคู่